ดีค่ะ วันนี้เข้ามาใน town นะคะ มาเที่ยว town Basin นะคะ อากาศฝนเพิ่งจะตก หยุดตกไปสักพักหนึ่ง แต่อากาศก็ดีค่ะ มาชมต้นไม้สวย สีกำลังเปลี่ยนใบจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ช่วงนี้อากาศเริ่มจะเย็นๆ วันนี้มีนัดทานข้าวกับเพื่อนที่ฮันทวาซาเที่ยงครึ่งค่ะ ตอนนี้ยังมีเวลาพอที่จะถ่ายวิดีโอ ถ่ายรูปให้เพื่อนๆได้ชมได้อยู่นะคะ นี่มองไปทางนี้ดูต้นไม้มีกำลังเปลี่ยนเปลี่ยนสีค่ะ ต้นไม้กำลังใบเปลี่ยนสีนะคะ ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินของเมืองวังเกาเลก็ว่าได้ เพราะว่าคนนิยมมาเที่ยวมาก แล้วก็มาเดินออกกำลังกายกันแถวเขาเรียกอะไรอะริมน้ำนะคะ ริมน้ำก็จะมีคนมาเดินออกกำลังกาย พาหมามาเดินเล่นอย่างอย่างข้างหลังเนี่ยค่ะ แล้วก็พามาปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่น่ามาของวังกะเลค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศของสองฝั่งทางของอที่จอดเป็น marina ที่จอดเรือของเมืองวังกะเลนะคะ เป็น marina marina หนึ่งที่เป็น marina ที่ใหญ่อีก marina หนึ่งค่ะ จอดเรือลำใหญ่ๆรวยๆกันนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็น area ตึกนี้ที่ก็จะมีคนมาปั่นจักรยานอย่างนี้ค่ะ จะมีตึกนี้ที่ว่าจะมาทานข้าวกันค่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนมาหรือยังเขานัดกันเที่ยงครึ่งนะคะ ตอนนี้เพิ่งจะเที่ยงสิบนาที ไม่แน่ใจว่าเพื่อนมาหรือยัง แต่เดี๋ยวก็จะรอรออยู่แถวนี้แหละ ฝรั่งเขาจะชอบมาตรงเวลา ไม่ชอบมาก่อนเวลา นี่นาก็จะรอให้มันถึงเที่ยงครึ่งก่อน เพราะว่านี่นามาก่อนเพื่อที่จะได้มาชมสถานที่ก่อนนะคะ นี่ก็คือตึกฮันทวาสะก็เป็นตึกหนึ่งที่มีความสวยงามของวังกะเลทุกคนก็มาก็ต้องมาเช็คอินที่นี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีร้านอาหารอยู่ข้างบนนะคะนี่ก็จะพากันขึ้นไปนั่งทานร้านอาหารข้างบนนะคะฮันทวาซาก็ area รอบๆก็จะเป็น area ที่เดินออกกำลังกายเดินชมวิวของ marina แล้วก็ชมวิวของสถานที่นะคะ ตอนตอนนี้มีต้นไม้ที่เขาเอามาปลูกใหม่สวยๆค่ะนี่กำลังผลัดใบนะคะ เพราะว่าจะเข้าหน้าหนาวแล้ว เดือนนี้ก็เริ่มต้นของเดือนของเขาเรียกอะไรอ่ะ เข้าเข้าเข้า winter แล้วค่ะ คือหน้าหน้าหนาวแล้วนะคะฤดูหนาวแล้วตอนนี้ค่ะ นี่ค่ะ ไม้สวยนะคะ ก็แต่ใบเขากำลังจะร่วงค่ะนี่ที่แดงๆนี่เขาคือกำลังจะร่วงนะคะ แดงแล้วก็จะเหลือง เหลืองแล้วก็จะ ร่วงตามฤดูกาลของเขานะคะ winter หน้า winter ตอนนี้นะคะ จะเข้าหน้าเข้าหน้าหนาวแล้ว แต่เพิ่งจะเป็นเดือนเริ่มต้นของหน้าหนาวค่ะ ก็อากาศจะค่อยค่อนข้างที่จะ เย็นๆหน่อยลงไปนิดนึง แต่ก็ไม่ได้หนาวมากนะคะ กำลังมองอยู่ว่าเพื่อนมาหรือยังน่าจะยังไม่มา นี่ตึกนี้ก็จะเป็นตึกฮันทวาซ่านะคะ ที่อยู่ด้านหลังของนี่นะนะคะ ขอถ่ายมุมนี้ก่อน โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวนี่นาขอไปมองดูเพื่อนก่อนว่ามีเพื่อนมาหรือยังนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายกับ วิวสวยๆของฮันทวาซ่านี้นะคะ